สวัสดีครับ มิตรศรัทธา พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา ที่ติดตามทางเพจแล้วก็ทางเฟซของทางพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัย นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกบางแค วันนี้มาเล่าแจ้งแถลงข่าวกันเนื่องในวันคเนศจตุรถี วันนี้เป็นวันแรกของ ประเพณีคเนศจตุรถีนะครับ วันนี้คนเข้ามารู้สึกจะ ไม่ไม่ไม่ขาดสายเลยนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็เข้าใจว่าทุกท่านคงมีใจดวงเดียวกัน ก็คือมากราบ ขอพรองค์มหาเทพมงคลจักรวาลปางที่ สามสิบสาม พิธีของเราก็คือวันที่ ยี่สิบสาม วันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป โดยมีการสวดบวงสรวง ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีอันเป็นอภิมหามงคลกันนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเสร็จพิธีจากด้านนอก เราก็อยากจะให้ท่านได้เห็นอภิมหายันมงคล อภิมหายันรวยมงคลจักรวาลศรียันตรา นะครับ ผมจะเน้นคำว่ารวยมงคล มงคลไม่เกิดเรื่องไม่เกิดปัญหา มีแต่ความสุขทั้งส่วนตัว ครอบครัว ประเทศชาติ จะได้เป็นมงคลกันนะครับ อธิษฐานให้เกิดมงคลกับทุกคน เงินทำให้เกิดปัญหา ความโลภ การที่ดิ้นรนเพื่อจะเอาเงินอย่างเดียวเนี่ยมีเยอะแล้ว เรามาหามงคลใส่ตัวกันดีไหมครับ ภายในโซนสองของทางพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา จะมี อภิมหายันรวยมงคลจักรวาลศรียันตราอยู่ อันนั้นตั้งใจทั้ง การสร้างยันขึ้นมา และและการลงอักขระเลข ต่างๆที่ใส่ไว้นั่นนะ ผมใช้คำว่าให้ท่านมาผ่านและมาสัมผัส ทุกท่านต้องเดินผ่านรอดมาอยู่แล้ว หนีไม่ได้ครับ ถ้าหนีได้ต้องอ้อมไปข้างๆอ้อมไปข้างๆก็ไม่ใช่ แต่นั้นเมื่อผ่านเข้ามานั่น ท่านจะชำระล้างสิ่งไม่ดีอัปมงคลใดๆที่อยู่ในตัวคุณก็หมดไป สิ่งที่ท่านท่านจะคงไว้และเสริมไปอีกก็คือมงคล นั้นขอเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมในงานคเนศจตุรถีที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยแห่งนี้นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกแขก ถ้าเป็นไปได้ ถ้างาน เรามีหลายวัน เราระบุวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวัน วันแรกของการจัดงาน ถ้ายังมีการเรียกร้อง ยังมีมิตรศรัทธายังเดินทางมาอยู่ เราจะจัดงานเพิ่มอีกนะครับ แต่ขอไม่แจ้งข่าวตอนนี้ เพราะเราตั้งใจไว้วันที่ ยี่สิบสาม ก่อน แต่หลังจากนั้นถ้ามีความ มิตรศรัทธายังต้องการมาหรือมากันต่อเนื่อง เราก็จะจัดเพิ่มขึ้นอีกสักสองวัน นะครับ ก่อนถึงวันที่หนึ่งกันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของคเนศจตุรถี นั้นพบกันนะครับ พรุ่งนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ